ใครคือผู้ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร และคำตอบยอดฮิตก็คือ ตัวเราเอง เฮ้ เป็นคำตอบที่ถูกใจคณะกรรมการมากค่ะ แต่ในความเป็นจริงผู้ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรก็คือผู้นำหรือ Leader ในวิกิพีเดียได้นิยามคำว่า Leader ไว้ว่า A leader is a person who influence or leads others แปลว่าผู้นำคือผู้ที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่น หรือคนที่สามารถนำผู้อื่นได้นั่นเอง ไม่มีผู้ตามคนไหนที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพราะไม่มีใครทำตามเขา ต้องเป็นผู้นำเท่านั้นที่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะมีอำนาจและหน้าที่ แล้วลักษณะของผู้นำแบบไหนกันที่จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริงในองค์กรได้ค่ะ ลองมาดูบทบาทผู้นำแบบสามก๊กกันค่ะ โจโฉแห่งวุยก๊ก ใครขวาง ใครไม่ทำตาม ลากไปประหาร เป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากๆในวุยก๊กค่ะ และทุกคนทำตามเพราะว่ากลัว แต่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ผู้นำแบบโจโฉนะคะ คือผู้นำที่อยู่ใน Survival Mode ค่ะ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างก้าวกระโดด เป็นการรื้อฟื้นองค์กรได้อย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับไวนะคะ เหมาะกับองค์กรที่อยู่ในสภาวะที่ขาดทุน อยู่ในสภาวะวิกฤต ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วน อยู่ในสภาวะที่มี sense of urgency สูงๆ คือจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้อยู่รอด ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือ พลิกฟื้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ยั่งยืน เล่าปีแห่งจกก๊ก เป็นผู้นำแสนดีผู้ผดุงคุณธรรม ลูกน้องรักใคร่แล้วก็ให้ความเคารพค่ะ เป็นผู้นำที่ใช้การโน้มน้าวใจให้ผู้ตามทำตาม สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แบบเรื่อยๆ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะใช้เวลานาน ดังนั้นเหมาะกับองค์กรที่ต้องการ continuous improvement คือสภาวะขององค์กรเนี่ยมีกำไรอยู่แล้วอยู่ได้ แต่ต้องการที่จะทำให้มีกำไรสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะใช้ระยะเวลานาน แต่ว่าสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ทีละเล็กทีละน้อย และมีความยั่งยืนกว่า จนกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรด้วยค่ะ ซุนกวนแห่งง่อก๊ก เป็นผู้นำที่ไม่เคยไปรุกใครก่อน ทำการตั้งรับอย่างเดียว เป็นแคว้นที่มีความสงบแต่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เป็นผู้นำแบบที่อยู่ใน stable mode ค่ะ คือเป็นการรักษาสภาพ เป็นการคงสภาพเอาไว้ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะคะ อยู่สภาวะเดิมแบบเนี้ย อยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหมาะกับองค์กรที่ต้องการความมั่นคง ต้องการรักษาสภาพเดิมเอาไว้ อย่างเช่น หน่วยงานราชการเป็นต้นค่ะ กลับมาที่การเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยน เปลี่ยนก่อนที่สภาวะแวดล้อมบังคับให้เปลี่ยน เปลี่ยนก่อนที่สถานการณ์จะบังคับให้เปลี่ยน แล้วเลือกสวมบทบาทผู้นำให้เหมาะสมว่าลักษณะผู้นำแบบไหนที่เหมาะสมกับสภาวะที่กำลังเผชิญอยู่ค่ะ องค์กรจะเปลี่ยนแปลงได้ ผู้นำต้องเปลี่ยนแปลงก่อน Change the leader, change organization.